สาวไบร์ท พิชญทัฬห์และงานแต่งงานต้องเลื่อนแล้วล่ะค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆค่ะสำหรับหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์และทางด้านของนักข่าวสาวน่ารักอย่างสาวไบร์ท พิชญทัฬห์นั่นเองค่ะและช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าทางด้านหนุ่มโตนั้นขอสาวไบร์ทแต่งงานกลางรายการกันเลย โดยมีสักขีพยานเป็นคนไทยทั่วทั้งประเทศ ล่าสุดนี้สาวไบร์ทออกมาเปิดใจแล้วล่ะค่ะ ทางด้านของสาวไบร์ทและโตออกควงคู่กันมา เปิดงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก มีโอกาสพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว โดยทั้งคู่กล่าวว่า คุณแม่ติดเตียง และก็มีการรับรู้น้อยลง ทางด้านคุณหมอได้แจ้งว่า อยากทำอะไรให้รีบทำ ซึ่งแพลนเองเราก็ขยับมาให้เร็วจากเดิมคือกลางปีนี้ แล้วก็คุณแม่ในอาการแย่ลง อยากให้คุณแม่นั้นสดใส ซึ่งคุณแม่สามารถอวยพรและพูดได้เยอะมากที่สุดตั้งแต่นอนโรงพยาบาลมา สี่ เดือน ซึ่งขอยืนยันว่าทำการอนุญาตสถานที่อย่างเป็นทางการแล้ว และงานที่จัดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวว่าคุณแม่จะเหนื่อย และงานแต่งจะต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด เพราะอยากโฟกัสกับการดูแลแม่ให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ